ก่อนที่แม่ฉันจะเสียชีวิต เธอได้ยกมรดกร้านค้าสิบร้านให้สามี แต่ผ่านไปเพียงสามปี สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่เรื่องปกติ มีเสียงกระซิบ มีประตูไม้โบราณเปิดออกเองในความมืด และมีเลือด ที่ผูกพันชะตากรรมของครอบครัวเราไว้ตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของคำสาปและการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล คุณกล้าหรือไม่ที่จะก้าวเข้าไปในเรื่องนี้ กดดูให้จบแล้วค้นหาคำตอบ ก่อนที่มันจะสายเกินไปก่อนแม่ฉันเสียชีวิต คืนหนึ่งในห้องนอนของเธอ อากาศหนาวเย็นและเงียบสงัดผิดปกติ มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่แผ่วเบา แม่เรียกฉันเข้าไปใกล้ น้ำเสียงเธอสั่นเครือแต่หนักแน่น เธอหยิบซองเอกสารออกจากลิ้นชักไม้เก่า ในซองมีเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ร้านค้าสิบร้าน เธอบอกว่าได้มอบมรดกทั้งหมดให้สามีของฉัน ฉันรู้สึกใจสั่น เพราะไม่มีใครเคยรู้เรื่องนี้มาก่อน มันเหมือนความลับที่ถูกฝังลึก ผ่านไปเพียงสามปี ฉันกลับมาที่ร้านหนึ่งในร้านเหล่านั้น บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กลิ่นควันและเสียงเครื่องจักรหยุดชะงัก ประตูร้านเปิดเองอย่างช้าๆ เสียงดังเอียดเหมือนโลกใบนี้กำลังบอกอะไรบางอย่าง ในความมืดฉันเห็นเงาคนเดินอยู่ตรงปลายทางเดิน แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นจริงๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัวฉัน เย็นจนผิวหนังสั่น ฉันก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของฉันดังขึ้น จากหมายเลขที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงนั้นเป็นเสียงของแม่ฉัน แต่เธอเสียชีวิตไปแล้วนานหลายปีเสียงนั้นกระซิบอย่างแผ่วเบา ลูก อย่ามาที่นี่ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา มือของฉันสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ประตูหลังร้านค่อยๆปิดลง ความมืดครอบงำจนแทบมองไม่เห็นอะไร ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่รู้สึกเหมือนมีแรงดึง เหมือนอะไรบางอย่างกำลังเรียกฉันให้เข้าไป ฉันเห็นภาพในหัวของตัวเอง ภาพแม่ยืนอยู่ตรงหน้าร้านทั้งสิบ ใบหน้าของเธอซีดเผือด น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากภายในร้าน ไม่ใช่จากกระเป๋าหรือกระเป๋าโทรศัพท์ของฉัน มันดังมาจากในกำแพง มือของฉันสัมผัสกับผนังเย็นเฉียบ และทันใดนั้น ผนังพังออกไปอย่างช้าๆ เผยให้เห็นบันไดที่มืดมิด ทอดยาวลงไปด้านล่าง มีบางอย่างเรียกชื่อฉัน เสียงนั้นค่อยๆกระซิบใกล้หู มรดก ไม่ใช่ของเขา มันเป็นของเรา ฉันก้าวเข้าไปอย่างไม่รู้ตัว และโลกทั้งใบก็เงียบลงอย่างน่ากลัว ฉันก้าวลงบันไดอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวมีเสียงก้องในความมืด กลิ่นอับและความเย็นแผ่ซ่านเข้าไปในปอด เหมือนฉันกำลังเดินเข้าสู่โลกที่ไม่มีชีวิต ด้านล่างเป็นห้องกว้าง มีโต๊ะไม้เก่าเต็มไปด้วยฝุ่น และบนโต๊ะนั้น มีสมุดบันทึกหนังสือเล่มหนึ่งที่เปิดค้างอยู่ ฉันเดินเข้าไปใกล้ หน้าแรกมีตัวอักษรที่ขีดเขียนด้วยหมึกสีแดง ก่อนทุกอย่างจะจบ ต้องคืนสิ่งที่ถูกพรากไป ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลังฉัน ฉันหันไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงความมืด และความเงียบที่กดดันจนหายใจแทบไม่ออก เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เธอรู้แล้ว ว่ามรดกไม่ใช่มรดก และทันใดนั้นโคมไฟที่ส่องสว่างอยู่ในห้องดับลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวฉัน เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันที่เต้นดังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด ลูก เรารอเธอมานานแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืดนั้น และทุกอย่าง หยุดลงอย่างกระทันหันความมืดรอบตัวฉันหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหัว ลูก เธอต้องทำตามคำสัญญา ทันใดนั้นแสงจางๆปรากฏขึ้นจากมุมห้อง ฉันมองเห็นภาพเงาร่างของแม่ ใบหน้าซีดเผือดปากยิ้มบางๆ แต่ดวงตา ไม่มีประกายชีวิต แม่ชี้ไปที่สมุดบันทึกบนโต๊ะ และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ร้านทั้งสิบ เป็นประตู สู่สิ่งที่เราเคยสาบานว่าจะปกป้อง ฉันเปิดสมุดอย่างสั่นๆ ภายในมีแผนผังของร้านทั้งสิบ แต่ทุกแผนผังมีเส้นทางเชื่อมโยงไปยังสถานที่ลึกลับใต้เมือง สถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นจากรอบตัวฉัน มันไม่ใช่เสียงของแม่เพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงของผู้คนที่ฉันไม่รู้จัก เหมือนพวกเขารวมตัวกันอยู่ในความมืดนั้น แม่พูดคำสุดท้ายก่อนเธอหายไป ลูก มรดกนี้ คือคำสาป และเธอคือผู้สืบทอด ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าฉันสั่นไหว เหมือนโลกกำลังพังทลายลง ฉันกรีดร้องแต่เสียงกลับเงียบหาย และทุกสิ่ง ดับสนิทฉันลืมตาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในโลกเดิม รอบตัวฉันเป็นห้องใต้ดินขนาดมหึมา กำแพงเต็มไปด้วยประตูไม้เก่าแก่สิบบาน แต่ละบานมีป้ายชื่อร้านทั้งสิบของแม่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เลือกประตู ชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับมัน ฉันก้าวไปใกล้ประตูบานหนึ่ง มือของฉันสั่นแรงจนจับไม่อยู่ ฉันเปิดประตูนั้นช้าๆ และสิ่งที่อยู่ด้านใน ทำให้หัวใจฉันแข็งค้าง ในห้องนั้น มีภาพเหตุการณ์ในอดีต ร้านค้าแต่ละแห่งของแม่ถูกปกคลุมด้วยเลือดและความมืด มีร่างของผู้คนยืนร้องไห้ พวกเขาหันมามองฉันด้วยตาว่างเปล่า เสียงหนึ่งกระซิบว่า แม่ไม่เสียชีวิตเพราะความแก่ เธอถูกหลอกให้แลกชีวิต แลกกับมรดกที่เป็นคำสาป ฉันพยายามจะปิดประตูนั้น แต่แรงบางอย่างดึงฉันเข้าไป เสียงหัวเราะดังขึ้นจากทุกทิศทาง และเสียงกระซิบกลายเป็นคำพูดชัดเจน ตอนนี้ มันถึงคิวเธอแล้ว ความมืดกลืนฉันไปทั้งหมด และฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกนั้น จบตอนนี้แต่เรื่องยังไม่สิ้นสุด ความมืดนั้นไม่สิ้นสุด ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่ในช่องว่าง แต่เสียงกระซิบยังคงดังใกล้หู เธอไม่สามารถหนีได้ เพราะเลือดของเธอผูกพันกับมันแล้ว ทันใดนั้น แสงจางๆปรากฏขึ้น ฉันเห็นใบหน้าของแม่ชัดเจนขึ้น เธอมีน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ดวงตาเธอกลับเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า แม่พูดเสียงแผ่ว มรดก ไม่ใช่เพียงร้านค้า แต่เป็นประตูสู่โลกที่เราไม่อาจเข้าใจ ทุกร้าน คือกับดักที่เชื่อมโลกทั้งสองไว้ และสามีของเธอ คือผู้สืบทอดคำสาปนี้ ฉันรู้สึกเหมือนมีความจริงถูกเปิดเผย ภาพความทรงจำของแม่ไหลมาในหัวฉัน เธอเคยเจอสิ่งลึกลับในร้านค้าเหล่านั้น และตกลงแลกชีวิตของเธอเพื่อปกป้องฉันและพี่น้อง แต่เธอไม่สามารถหนีพ้นชะตากรรมได้ และตอนนี้ มันกลับมาหาฉัน ทุกประตูไม้ในห้องนั้นเปิดออกพร้อมกันเผยให้เห็นความมืดลึกลับไร้ที่สิ้นสุด เสียงหัวเราะก้องกังวานดังกว่าครั้งไหนๆ และแม่กระซิบครั้งสุดท้าย ลูก เธอคือผู้สืบทอด และตอนนี้ เธอต้องเลือก ฉันเงยหน้ามองประตูทั้งสิบบาน แต่ทุกบาน เรียกชื่อฉันในเสียงเดียวกัน มรดก ของเธอ และฉันก้าวเข้าไป ฉันก้าวผ่านประตูบานแรก ความมืดกลืนกินทั้งร่าง เหมือนตกลงไปในห้วงอากาศเย็นจัด มีเพียงเสียงหัวใจของฉันที่ก้องอยู่ในความเงียบ เมื่อสายตาเริ่มปรับเข้ากับความมืด ฉันเห็นภาพที่ทำให้ใจแข็งค้าง เป็นโลกที่ถูกทำลาย เต็มไปด้วยเศษซากและซากอาคาร เหมือนร้านค้าแต่ละแห่งกลายเป็นซากปรักหักพัง เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เธอต้องรับ คำสาปและมรดกที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันหมุนตัว พบว่าทั้งสิบประตูอยู่รอบตัวฉัน แต่ครั้งนี้ พวกมันมีชีวิต พวกมันสั่นและหายใจได้ และแต่ละบานกำลังเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะและเสียงร้องผสมกัน ดังมาจากทุกบานประตู ฉันรู้ว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะฉัน ถูกดึงเข้าไปในชะตากรรมนี้อย่างเต็มใจ ฉันก้าวอีกครั้ง และโลกทั้งใบพังทลายลงพร้อมเสียงหนึ่ง ยินดีต้อนรับ สู่มรดกของเรา ความมืดครอบงำฉันทั้งหมด และฉันกลายเป็น ส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นตลอดกาล จบตอนเรื่องยังสามารถต่อได้ในภาคต่อ เมื่อฉันก้าวผ่านประตูสีแดงนั้น แสงเย็นเฉียบกลืนตัวฉันเข้าไปในความมืด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัว ดังจนเหมือนสะท้อนอยู่ในหัวใจของฉันเอง ฉันพบว่าตัวเองอยู่ในห้องขนาดใหญ่ พื้นเต็มไปด้วยกระจกแตก และภาพสะท้อนของฉัน ไม่ใช่ภาพของฉันจริงๆ แต่มันคือภาพของแม่ และภาพของผู้สืบทอดคนก่อนหน้า แม่ปรากฏตัวตรงหน้าอีกครั้ง ใบหน้าซีดเผือด และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอกระซิบเบาๆ เลือดของลูก เปิดประตู แต่เลือดนั้นก็จะผูกชะตาลูกไว้กับคำสาปตลอดกาล ฉันมองไปรอบตัว เห็นประตูไม้หลายสิบบาน แต่ละบานมีชื่อร้านของแม่และเสียงกระซิบที่ต่างกัน เลือด คืน มรดก ฉันรู้แล้วว่า ร้านค้าเหล่านี้ไม่ใช่ธุรกิจ แต่เป็นกับดัก และฉัน คือผู้สืบทอดคำสาปที่ไม่มีวันจบ ทันใดนั้น มือของฉันสั่นแรง เลือดไหลออกมาจากรอยแผลนิ้ว หยดลงบนพื้นจนเกิดวงแหวนของแสงแดง ประตูไม้ทั้งสิบเปิดพร้อมกัน และเสียงกระซิบรวมกันเป็นเสียงเดียว ตอนนี้ มันเริ่มแล้ว ฉันก้าวเข้าไปอีกครั้ง และความมืด กลืนกินฉันทั้งหมดเมื่อฉันก้าวผ่านประตูไม้ทั้งสิบพร้อมกัน ฉันพบตัวเองยืนอยู่กลางห้องที่ไม่มีขอบเขต ฝาผนังเต็มไปด้วยกระจกสะท้อนภาพของร้านค้าแต่ละแห่ง แต่ภาพเหล่านั้น เคลื่อนไหวได้ และทุกภาพแสดงเหตุการณ์โหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับผู้สืบทอดก่อนหน้า เสียงโห่ร้องและเสียงคร่ำครวญดังพร้อมกัน มันดังจนฉันแทบคลั่ง ฉันพยายามถอยกลับ แต่เท้าถูกตรึงไว้กับพื้น เหมือนแรงมืดบางอย่างดึงฉันให้เข้าไปข้างในมากขึ้น แม่ปรากฏตัวตรงหน้าอีกครั้ง เธอยิ้มทั้งน้ำตา ลูก เธอไม่สามารถหลบหนีได้แล้ว เลือดของเธอคือกุญแจ และคำสาปนี้คือมรดกของเรา ทันใดนั้นฉันเห็นประตูบานหนึ่งสว่างขึ้น แสงสีแดงเย็นส่องออกมา ในแสงนั้น ฉันเห็นภาพอนาคตของตัวเอง ฉันอยู่ในร้านค้าเก่าแก่แห่งหนึ่ง แต่ไม่มีชีวิตอยู่ มีเพียงเงาของฉันยืนกระซิบกับผู้ที่ก้าวเข้ามา เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวฉัน เลือด ขึ้น มรดก และฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวงจรคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฉันก้าวเข้าไปในแสงนั้น และทุกสิ่ง ดับสลายไปในความมืดนิรันดร์จบตอน แต่ความจริงของคำสาปยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด เมื่อความมืดหายไป ฉันพบตัวเองยืนอยู่ในห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กำแพงเต็มไปด้วยแผ่นหนังเก่า และบนแผ่นหนัง มีชื่อร้านค้าสิบร้าน พร้อมภาพของผู้คนที่หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ เสียงของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูก นี่คือความจริงทั้งหมด มรดกของฉันไม่ใช่เพียงร้านค้า แต่มันคือการผนึกประตูไปยังโลกคำสาป ฉันหันไปมองภาพในกำแพง เห็นภาพเหตุการณ์ซ้ำๆ ร้านค้าเหล่านั้นกลายเป็นทางผ่าน เชื่อมต่อไปยังอีกโลกหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยความมืด และเสียงคร่ำครวญ แม่กล่าวต่อ สามีของลูก เขาเป็นผู้รักษาประตู เขาเลือกที่จะรับมรดกแทนฉัน แต่เพื่อแลกกับชีวิตฉัน เขาต้องสาบานว่าจะไม่เปิดมัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด แต่คำสาบานถูกทำลายเมื่อเธอเข้ามา ฉันมองไปที่มือของตัวเอง เลือดยังคงหยดจากรอยแผลนิ้ว และทันใดนั้น ทุกประตูทั้งสิบเปิดออกพร้อมกันเผยให้เห็นแสงสีแดงเย็นสยดสยอง และเสียงกระซิบดังขึ้นเป็นหนึ่งเดียว ยินดีต้อนรับ ผู้สืบทอดมรดกคำสาป ฉันก้าวเข้าไปอีกครั้ง และโลก เปลี่ยนไปตลอดกาลจบตอนพิเศษ แต่เรื่องราวคำสาปยังสามารถมีภาคต่อได้อีก เมื่อฉันก้าวเข้าไปในแสงสีแดงนั้น โลกทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ร่างกายของฉันเริ่มเบลอ เหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงอวกาศไร้ขอบเขต เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เลียด คืน มรดก คือชะตากรรม ฉันพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากปาก ฉันพบตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกขนาดใหญ่ ในกระจกนั้น ไม่ใช่ภาพของฉัน แต่เป็นภาพของผู้สืบทอดก่อนหน้าทั้งสิบคน พวกเขากำลังเฝ้ารอ มีรอยแผลเลือด และดวงตาว่างเปล่า แม่ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังฉัน น้ำตาไหลอาบแก้ม ลูก เมื่อเธอรับมรดกนี้แล้ว เธอจะกลายเป็นผู้รักษาประตูคนต่อไป และต้องเลือกผู้สืบทอดคนใหม่ เพื่อให้คำสาปดำรงต่อไป ฉันรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของฉัน แต่เป็นการเริ่มต้นของวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงหัวเราะก้องกังวาน ประตูไม้สิบบานกลับปิดลงอย่างช้าๆ เหลือเพียงฉันและกระจกบานนั้น ฉันมองภาพตัวเองในกระจก และเห็น รอยแผลเลือดใหม่ปรากฏบนมือ เสียงของแม่กระซิบครั้งสุดท้าย ยินดีต้อนรับ ผู้สืบทอด ความมืดกลืนฉันอีกครั้ง และฉันกลายเป็น ส่วนหนึ่งของมรดำสาปนั้นตลอดกาลเมื่อความมืดหายไป ฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไป ฝาผนังเต็มไปด้วยกระจกสะท้อนใบหน้าของผู้คนหลายคน และทุกคนกำลังมองมาที่ฉัน เสียงหนึ่งกระซิบจากความมืด ตอนนี้ เธอคือผู้สืบทอด และคำสาปได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าฉันติดอยู่กับพื้น เหมือนแรงบางอย่างผูกฉันไว้กับจุดนี้ และประตูไม้ทั้งสิบเปิดออกพร้อมกัน เผยให้เห็นโลกที่แตกต่างออกไปทุกบาน ในแต่ละโลก มีภาพเหตุการณ์ของผู้สืบทอดก่อนหน้า เสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะปนกัน และทุกโลก เรียกร้องให้ฉันเข้าไป แม่ปรากฏตัวตรงหน้าอีกครั้ง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ลูก เธอต้องเลือก เลือกระหว่างการสืบทอด หรือทำลายคำสาปนี้ ฉันมองไปรอบตัว รู้ว่าทุกทางเลือกคือกับดัก แต่ในใจ ฉันรู้แล้วว่าหนทางเดียวคือ การเข้าไปในประตูบานหนึ่ง เพื่อเผชิญกับชะตากรรมของตัวเอง ฉันก้าว และทุกอย่างดับลงในความมืดนิรันดร์ ฉันก้าวผ่านประตูบานนั้น ทันใดนั้น ร่างของฉันก็เย็นชาเหมือนถูกแช่แข็ง เสียงกระซิบกลับดังก้องขึ้นจากทุกทิศทาง เลือกลูก เลือกเส้นทางของเธอ เมื่อความมืดคลายลง ฉันพบว่าตัวเองอยู่ในเมืองร้าง บ้านเรือนผุพังเต็มไปด้วยเงาร่างที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ทุกเสียง ทุกกลิ่น เต็มไปด้วยความทรงจำที่ถูกลืม ฉันเดินไปเรื่อยๆ จนพบประตูไม้เก่าอีกบานหนึ่ง บนประตูนั้นมีป้ายเขียนว่า ร้านที่สิบ คือจุดสิ้นสุด เสียงกระซิบของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ลูก ที่นี่คือจุดจบของวงจร และเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบทอดครั้งใหม่ เมื่อฉันผลักประตูออก สิ่งที่พบไม่ใช่ห้องหรือร้านค้า แต่เป็นกระจกเงาขนาดใหญ่ และในกระจกนั้น มีภาพของฉันกำลังยืนอยู่ เป็นผู้สืบทอดคนใหม่ของคำสาป เสียงหัวเราะและเสียงคร่ำครวญดังขึ้นพร้อมกัน ทุกประตูในเมืองร้างเปิดออกพร้อมกัน เผยให้เห็น โลกอีกใบที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังขึ้น ตอนนี้ ลูก เธอคือมรดก และฉัน ยอมรับชะตากรรมของตัวเองเมื่อฉันยอมรับชะตากรรมของตัวเอง กระจกเงานั้นสั่นไหวอย่างรุนแรง ภาพสะท้อนของฉันเริ่มแตกออกเป็นเสียงเสียง เผยให้เห็นภาพเมืองโบราณที่ถูกลืม เสียงของแม่ดังขึ้นจากความมืด ลูก มรดกนี้เกิดจากคำสาบานโบราณ เมื่อพันปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งแลกชีวิตของครอบครัว กับพลังที่ปกป้องเมืองแห่งนี้ แต่พลังนั้นกลับกลายเป็นคำสาปผูกพันร้านค้าสิบบาน ให้เป็นประตูสู่โลกแห่งความมืด ฉันมองไปรอบตัว เห็นภาพของผู้สืบทอดทั้งสิบยืนอยู่ในกระจก พวกเขาทั้งหมด กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป และตอนนี้ ถึงคิวฉันแล้ว เสียงหัวเราะก้องกังวาน ดังขึ้นจากทุกบานประตูที่เปิดอยู่ พวกมันเรียกชื่อฉันพร้อมกัน เลือกลูก หรือปลดปล่อยคำสาป ฉันยืนอยู่ตรงนั้น เลือดหยดจากมือของฉันลงบนพื้น และภาพในกระจกเริ่มเปลี่ยนไป มันแสดงเส้นทางของผู้สืบทอดทั้งหมด และมีเพียงหนึ่งทาง ที่จะทำลายคำสาปได้ แม่กระซิบครั้งสุดท้าย ลูก เธอคือกุญแจ เลือกให้ถูก หรือจงอยู่ในคำสาปนี้ตลอดกาล ฉันยื่นมือออกไป และทุกสิ่ง หายไปในความมืดนิรันดร์เมื่อทุกสิ่งหายไปในความมืด ฉันพบตัวเองยืนอยู่ตรงกลางวงแหวนของแสงสีแดง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เลือกลูก เลือก หรือถูกคำสาปผูกพันตลอดกาล ในมือฉัน มีสมุดบันทึกเก่า เปิดไปที่หน้าสุดท้าย มีตัวอักษรเขียนว่า เลือกหนึ่ง หรือยอมรับชะตากรรม สองประตูปรากฏตรงหน้า ประตูหนึ่งเต็มไปด้วยแสงสว่าง อีกประตูหนึ่งมืดมิดจนไม่อาจมองเห็นสิ่งใด เสียงของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ประตูสว่าง คือการปลดปล่อย แต่ต้องแลกด้วยเลือดของผู้สืบทอด ประตูมืด คือการสืบทอดต่อไป แต่จะได้พลังและมรดกทั้งหมดของเรา หัวใจของฉันเต้นแรง เลือดจากรอยแผลนิ้วยังหยดลงบนพื้น ฉันรู้แล้วว่า นี่คือชะตากรรมที่ต้องเลือก เลือกระหว่างการปลดปล่อย หรือเป็นผู้สืบทอดตลอดกาล ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หันไปมองทั้งสองประตู เสียงกระซิบรวมกันดังขึ้นเป็นหนึ่งเดียว เลือก ก่อนที่คำสาปจะเรียกเธอ ฉันก้าว และโลกทั้งหมดสลายไปในความมืดนิรันดร์เมื่อฉันก้าวผ่านประตูนั้น แสงสีแดงกลืนกินร่างทั้งหมด ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่ในห้วงอากาศไร้ขอบเขต เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะดังก้องอยู่รอบตัวฉัน ฉันเห็นภาพของแม่และผู้สืบทอดทั้งสิบในกระจก พวกเขายิ้มเศร้า และในดวงตาของพวกเขามีเพียงความมืด เสียงของแม่กระซิบอีกครั้ง ลูก เธอได้เลือกแล้ว คำสาปนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป และเธอคือผู้สืบทอดใหม่ เลือดหยดจากมือของฉันลงบนพื้น วงแหวนแห่งแสงแดงสว่างขึ้นรอบตัวฉัน และประตูไม้ทั้งสิบปิดลงพร้อมกัน ความมืดกลืนฉันจนหมดสิ้น ก่อนที่ฉันจะหายไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบครั้งสุดท้าย มรดกนี้ จะไม่สิ้นสุด จนกว่าผู้สืบทอดคนสุดท้ายจะเลือกปลดปล่อยมัน และฉันกลายเป็นหนึ่งในเสียงนั้น กระซิบเรียกชื่อของผู้ที่จะก้าวเข้ามาในมรดกคำสาปต่อไป เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในความมืด เลือกลูก หรือจงถูกมรดกผูกพันตลอดกาล แต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว มีเงาร่างอีกหนึ่งยืนอยู่ข้างฉัน เป็นผู้หญิงผมดำยาว ดวงตาเธอเปล่งประกายสีแดงเย็น เธอยิ้มบางๆและพูดเสียงต่ำ ฉัน คือผู้สืบทอดก่อนหน้า แต่ฉันเลือกผิด เธอจะไม่ทำผิดแบบฉัน ฉันมองไปที่ประตูทั้งสิบ ทุกบานยังคงเรียกชื่อฉันในเสียงเดียวกัน เลือกลูก เลือก หรือคำสาปจะเลือกเธอ ผู้หญิงคนนั้นยื่นมือมาหาฉัน ฉันจะช่วยเธอ แต่ต้องแลกด้วยสิ่งหนึ่ง ฉันรู้ทันทีว่าการเลือกครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของชีวิตฉัน แต่เป็นชะตากรรมของทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับมรดกนี้ และประตูหนึ่งในสิบบานนั้น คือประตูที่จะทำลายคำสาปทั้งหมด เสียงหัวเราะก้องกังวานอีกครั้ง ประตูไม้ทั้งสิบเปิดพร้อมกัน และฉันรู้ ว่าฉันกำลังย่างก้าวเข้าสู่จุดสิ้นสุดของตำนานนี้ ฉันก้าวเข้าไป และทุกสิ่ง เงียบงันลงอย่างไม่มีวันกลับเมื่อฉันก้าวผ่านประตูนั้น ความมืดพุ่งเข้ามากลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบกลายเป็นหนึ่งเดียว ดังก้องอยู่ในหัวฉันจนแทบคลั่ง ฉันพบว่าตัวเองอยู่ในห้องวงกลมขนาดใหญ่ ตรงกลางมีแท่นหินโบราณ และบนแท่นนั้น มีสมุดบันทึกเล่มเก่า มันส่องแสงสีแดงเย็นในความมืด ผู้หญิงผมดำยืนข้างฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นี่คือจุดสิ้นสุดของวงจร เลือกลูก หรือปลดปล่อยคำสาปนี้ ฉันเปิดสมุดบันทึกนั้น ในหน้าสุดท้ายมีคำสาปเขียนด้วยหมึกสีแดง เมื่อผู้สืบทอดเลือกลูก วงจรจะจบลง แต่เลือดของลูกจะกลายเป็นกุญแจ เสียงหัวเราะหายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง ฉันมองไปที่ประตูทั้งสิบ รู้ว่าการเลือกครั้งนี้คือครั้งสุดท้าย ด้วยมือสั่น ฉันก้าวขึ้นไปบนแท่น วางเลือดจากมือของตัวเองลงบนสมุดบันทึก และกระซิบคำเดียว ขอให้มันจบ แสงสีแดงพุ่งออกจากสมุด กลืนกินทั้งห้อง และฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังหายไป แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดับสนิท เสียงกระซิบของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณ ลูกของแม่ ที่ทำให้มันจบ ทุกอย่าง กลายเป็นความมืดนิรันดร์เมื่อความมืดจางลง ฉันพบตัวเองยืนอยู่บนทุ่งโล่ง ท้องฟ้าสีแดงฉาน และเสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในลม มันไม่จบ มันเริ่มอีกครั้ง รอบตัวฉัน ปรากฏประตูไม้เก่า แต่ครั้งนี้มีมากกว่าสิบ พวกมันยืนเรียงรายในทุ่งเหมือนคอยรอ และแต่ละบานส่งเสียงเรียกชื่อฉันในแบบที่ต่างกัน ฉันหมุนตัว เห็นผู้หญิงผมดำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอยิ้มอย่างมีแผนการ ลูก คำสาปถูกทำลายชั่วคราว แต่เลือดที่เธอใช้ ได้เปิดประตูอีกมากมาย และโลกนี้ ต้องการผู้สืบทอดอีกครั้ง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังขึ้น ดังจนเหมือนสะท้อนในจิตวิญญาณของฉัน เลือกลูก หรือปล่อยให้มันดำเนินต่อไป ฉันก้าวไปยังหนึ่งในประตูนั้น รู้ในใจว่าการก้าวผ่านครั้งนี้ จะไม่ใช่แค่การเดินทางของฉันอีกต่อไป แต่เป็นการเริ่มต้นของตำนานคำสาปมรกตบทใหม่ ฉันผลักประตู เมื่อฉันก้าวผ่านประตูนั้น ความมืดและแสงสีแดงปะปนกัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ ที่ซึ่งเวลาและสถานที่ไม่มีความหมาย รอบตัวฉัน เป็นเมืองโบราณที่เงียบงัน บ้านเรือนทรุดโทรม และมีประตูไม้เก่าเรียงรายอยู่ทุกหนแห่ง แต่ละบาน มีเสียงกระซิบเรียกชื่อฉันในจังหวะต่างกัน ผู้หญิงผมดำปรากฏข้างฉันอีกครั้ง ดวงตาเธอส่องประกายสีแดง เธอยื่นมือมาหาฉัน ลูก เธอเลือกแล้ว แต่คำสาปยังไม่สิ้นสุด มีอีกสิบประตู และแต่ละบานนำไปสู่ชะตากรรมที่ต่างกัน ฉันก้าวช้าๆ มองไปที่ประตูบานหนึ่งที่ส่องแสงสว่างจางๆ เสียงกระซิบกระซิบดังขึ้นในหัว เลือกลูก เลือกทางของเธอ หรือให้คำสาปเลือกเธอ ฉันรู้แล้วว่าทุกก้าวคือการเข้าไปสู่บทใหม่ของวงจรคำสาป และการก้าวครั้งนี้ จะไม่มีวันหวนกลับ ฉันก้าวเข้าไปในประตูนั้น และทุกอย่าง เงียบงันลงอีกครั้ง แต่เสียงกระซิบยังคงดังก้อง มันไม่จบ มันเพิ่งเริ่มเมื่อฉันก้าวผ่านประตูนั้น ความมืดและแสงสีแดงกลืนรวมกัน ร่างกายของฉันเหมือนถูกดูดเข้าไปในห้วงที่ไร้เวลา เสียงกระซิบจากประตูทั้งสิบดังซ้ำๆ เลือกลูก หรือปล่อยให้คำสาปเลือกเธอ ฉันพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องวงกลมใหญ่ กำแพงเต็มไปด้วยภาพกระจกที่เคลื่อนไหวได้ ในแต่ละภาพ คือเรื่องราวของผู้สืบทอดก่อนหน้า พวกเขายิ้มทั้งน้ำตา แต่ดวงตา กลับว่างเปล่าไร้ชีวิต ผู้หญิงผมดำปรากฏอีกครั้ง เธอก้าวใกล้ฉัน ลูก ทุกประตูคือชะตากรรม และทุกชะตากรรม มีราคาที่ต้องจ่าย เสียงหัวเราะก้องกังวานดังขึ้น และประตูทั้งสิบบานเริ่มเปิดออกพร้อมกัน แสงสว่างและความมืดพุ่งออกมา ป่าประตูกระซิบชื่อฉัน เรียกให้ฉันเลือก ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรงจนแทบขาด รู้แล้วว่า การก้าวครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การเลือก แต่มันคือการเริ่มต้นของวงจรคำสาปมรกตบทใหม่ ฉันยื่นมือไปยังหนึ่งในประตู และก้าวเข้าไป ความมืดกลืนฉันจนหมดสิ้น พร้อมเสียงกระซิบครั้งสุดท้าย มันไม่จบ มันเพิ่งเริ่มความมืดรอบตัวฉันค่อยๆจางหาย เหลือเพียงแสงสีเงินอ่อนๆที่ล้อมรอบตัวฉันไว้ เสียงกระซิบ เงียบลงทีละน้อย จนสุดท้าย ไม่มีเสียงใดเหลืออยู่เลย ฉันพบตัวเองอยู่หน้าประตูไม้บานเดียว บนป้ายประตูเขียนว่า จุดสิ้นสุด คือจุดเริ่มต้น มือของฉันยังสั่นอยู่ เลือดยังหยดลงบนพื้นหินเย็น แต่ในใจ ฉันรู้แล้วว่า นี่คือเวลาที่ต้องเลือกครั้งสุดท้าย ฉันหันหลังไปมอง เห็นภาพของผู้สืบทอดทุกคน พวกเขายิ้มบางๆ ไม่ใช่ด้วยความสุข แต่ด้วยความสงบ เหมือนพวกเขาได้ปลดปล่อยสิ่งใดบางอย่างแล้ว ฉันค่อยๆเปิดประตูนั้น แสงสีเงินสว่างสวัโถมเข้ามา และฉันก้าวผ่านไปอย่างช้าๆ ความรู้สึกทั้งความกลัว และความสงบ ผสมผสานกันจนกลายเป็นความรู้สึกเดียว ก่อนที่ประตูจะปิดลง ฉันได้ยินเสียงกระซิบครั้งสุดท้าย เบา แต่ชัดเจน จบแล้ว วงจรนี้สิ้นสุดแล้ว และฉันก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ที่ไร้คำสาป ไร้เสียงกระซิบ และไร้ความมืดนิรันดร์